เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่เคยพูดกับผมเรื่องการเล่นเกมรับเลยสักครั้ง เขาไม่เคยสอนผม แต่เขามักจะมีคำแนะนำดีๆให้ผมหนึ่งครั้ง เมื่อตอนที่ผมต้องเจอกับหลุยส์ซัวเรส ผมจำมันได้ดีเลยตอนนั้นซัวเรสเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงที่สุดในลีกกับลิเวอร์พูลเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลกณเวลานั้นนะ สิ่งที่ป๋าให้คำแนะนำกับผมก็คือ ในตอนที่นายเผชิญหน้ากับเขาเนี่ยเขาจะทำให้นายอยู่ในสถานการณ์1ต่อ1เพราะว่าเขาเก่งที่สุดในเรื่องนั้น และเมื่อนายโดดเดี่ยวในบางสถานการณ์เนี่ยเขาก็พร้อมจะเข้ามาโจมตี ซึ่งป๋าได้บอกผมว่าไม่ต้องแยกขาแย่งบอล เลิกคิดไปเลยไม่ต้องพยายามและเลิกคิดจะเอาบอลกลับมาทำให้เขาต้องท้าทายนาย และนายไม่จำเป็นจะต้องไปท้าทายเขา สิ่งที่นายต้องทำคือรอ ชะลอ แล้วก็พูดท้าทายให้เขาบุกเข้ามา และในจังหวะสุดท้ายนั้นนายต้องตัดสินใจเอาเอง ในเกมนัดนั้นหลายครั้งที่ซัวเรสได้บอล แต่เขากลับมองหาเพื่อนเพื่อที่จะส่งบอลออกไปทำชิ่ง แต่ในบางครั้งเขาได้บอล แต่ก็ทำท่าทางให้คุณรู้สึกเหมือนว่าเข้ามาสิ มาสกัดจังหวะนี้สิ แต่ถ้าผมพลาดเข้าไปสกัด เขาจะพลิกบอลทำให้สถานการณ์ของผมเข้าสู่มุมที่ไม่ได้เปรียบ ใช่ เขาเก่งขนาดนั้นเลยล่ะ เขาพร้อมที่จะทำให้บอลฉลับหรือพันแข้งพันขาของผมแล้วก็ลากผ่านผมไป โชคดีจริงๆที่ป๋าให้คำแนะนำกับผมก่อนเกม ไม่งั้นผมวิ่งน้ำบานแน่ๆ <laughs>